โพสอะไรไปก็ไม่มีใครเคยเห็นเลยจะขายของก็ไม่มีคนเห็นไม่มีใครเห็นดอยอะไรเลยที่ฉันทำนะคะ <laughs> ทำยังไงดีเคยได้ยินใช่ไหมที่เขาบอกว่าอะไรอ่า Facebook มันปิดกั้นการมองเห็นใช่ไหมทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้โพสต์ของเราหรือของที่เราอยากจะขายใน Facebook เนี่ยเข้าถึงคนมากขึ้นนะคะที่ไม่จำเป็นต้องยิง ad ด้วยนะบางคนอาจจะบอกว่าต้องไปยิง ad หรือเปล่าคะยิง ad ยิง ad อะไรอย่างงี้ใช่ไหมติน่ามีเทคนิคแบบว่าสุดยอดแบบไม่ใช่ความลับหรอกแต่ว่าเป็นเทคนิคสุดยอดเลยนะที่ติน่านะคะใช้มาบอกกันนะคะอย่างแรกเลยนะติน่าแนะนำนะเวลาที่เราขายของใน Facebook เนี่ยให้สร้างเพจนะคะให้สร้างเพจเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพจเนี่ยมันมีฟีเจอร์หรือมันมีอุปกรณ์มันมีเครื่องมือดีๆที่ทำให้เราสามารถเข้าถึงลูกค้าหรือว่าดูแลลูกค้าได้ดีกว่าเป็น Facebook ส่วนตัวของเรานะคะอย่าง Facebook ส่วนตัวของเราเนี่ยมีเพื่อนได้มากสุด สี่พัน คนใช่ไหมแต่ถ้าเรามีเพจเนี่ยเราสามารถเข้าถึงคนกี่คนก็ได้แสนคนล้านคนหรืออะไรก็ได้ถ้าเราจะยิง ad เนี่ยเราก็ต้องมีเพจถูกไหมเราไม่สามารถยิง ad ได้จาก Facebook ธรรมดาได้เพราะฉะนั้นไปสร้างเพจก่อนนะคะพอเราสร้างเพจเสร็จปุ๊บเราจะโพสต์ขายของไปสมมุติว่าใครมีคนติดตามได้แบบจำนวนหนึ่งแล้วเช่นร้อยคนพันคนหรือหมื่นคนอะไรก็แล้วแต่นะคะทำยังไงให้โพสต์ของเราเนี่ยเข้าถึงคนเหล่านั้นให้ดูตัวเลขนี้นี่ดีนะใน Facebook เนี่ยมันจะมีตัวเลขที่ชื่อว่า engagement โอเคไหม engagement เนี่ยมันคืออะไรมันคือการมีส่วนร่วมกับโพสต์ของเราการมีส่วนร่วมก็เช่นถ้าสมมติว่ามีคนมากดไลค์มีคนมาคอมเมนต์หรือว่าดูโพสต์เราหรือดูคลิปเราเป็นระยะเวลานานเนี่ยมันก็จะนับเป็นหนึ่ง engagement ก็คือการมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นถ้าคนยิ่งมามีส่วนร่วมกับโพสต์เรามากเท่าไหร่นะ Facebook เนี่ยมันจะดันโพสต์เราไปให้คนเหล่านั้นมากขึ้นเท่านั้นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราอยากให้คนเห็นโพสต์เราเนี่ยเราจะต้องหมั่นสร้างคอนเทนต์ที่ให้คนเนี่ยมามีส่วนร่วมกับเรานะคะวิธีง่ายๆถ้าสมมติว่าพูดถึงตรงนี้แล้วใครงงเอางี้ถ้าเราขายของอะเอาแต่ขายของโพสต์ขายของอะเช่นอันนี้แปะรูปสองร้อยสิบบาทอันนี้แปะรูปแปะรูปเก้าร้อยเก้าสิบบาทแปะรูปอะไรก็ไม่รู้ขาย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 คนอยากมีส่วนร่วมปะคนอยากกดไลค์ปะคนอยากมาคอมเมนต์มาอะไรงี้ไหมน้อยใช่ไหมมีน้อยแต่ถ้าเรามีโพสต์อย่างอื่นที่เป็นเนื้อหาที่เป็นการให้ความรู้เช่นรูปอะไรก็แล้วแต่แต่เราทำไมให้ความรู้ไปด้วยอ่าถ้าใครเคยเห็นในเพจของติน่ามันจะมีรูปให้ความรู้แบบว่ารวมคำศัพท์รวมวิธีการพูดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมให้ความรู้พอติน่าให้ความรู้ไปคนมากดไลค์คนมาคอมเมนต์บอกขอบคุณหรือคนมากดแชร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นการเพิ่มอะไรเป็นการเพิ่มการมีส่วนร่วมเป็นการเพิ่ม engagement แล้วเมื่อไหร่ที่เขามามีส่วนร่วมกับโพสต์โพสต์นี้นะ Facebook อ่ะมันจะรู้ว่าเฮ้ยลูกค้าคนเนี้ยหรือว่าคนคนเนี้ยที่ตามเพจเราอ่ะชอบเนื้อหาของเพจเรานะคะพอเขารู้ว่าเฮ้ยคนคนนี้ชอบเนื้อหาของเพจเรามันจะดันโพสต์ของเราไปให้เขาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโพสต์ขายโพสต์ที่เราทำไลฟ์โพสต์วิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะพยายามดันไปให้คนคนนั้นเนี่ยเห็นบ่อยขึ้นเพราะว่า Facebook ตอนนี้นะคะกำลังดันให้คนที่เล่น Facebook เนี่ยได้เห็นอะไรที่ตัวเองชอบบ่อยๆเช่นถ้าใครชอบเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมเราก็จะเห็นคลิปที่เกี่ยวกับการสอนภาษาอังกฤษบ่อยมากจากครูคนนั้นทีจากครูคนนี้ทีจากครูคนนู้นทีเพราะอะไรเพราะว่า Facebook มันจับได้ว่าเราชอบเรียนภาษาอังกฤษหรือว่าถ้าใครนะ search เข้าไปหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเช่นติน่าเนี่ยเคย search เข้าไปหา การจัดฟันนะคะการจัดฟันใสตอนนี้จัดฟันอยู่เนี่ย search เข้าไปแค่นิดเดียวเองนะขึ้นมาเพียบเลยเอ อาร์ เอ อาร์ ขายจัดฟันใสขายจัดฟันใสขึ้นมาเป็นอาทิตย์เลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจับได้ว่าเราสนใจเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้เขาก็ดันเรื่องนี้มาให้เราเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะขายของหรือว่าเวลาที่เราจะทำเพจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราอย่าขายแห้งๆถ้าเราทำแห้งๆขายแห้งๆคนเขาไม่อยากมามีส่วนร่วมพอ Facebook มันรู้ว่าคนไม่อยากมีส่วนร่วมคนไม่ชอบเพจเราไม่อยากที่จะมาแม้แต่กดไลค์หรือกดอะไรก็แล้วแต่เราจะขายอะไรมันก็เข้าถึงคนได้น้อยลงโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูโพสต์แต่โพสต์นะอย่าดูแค่ยอดไลค์อย่าดูแค่ยอดแชร์ดูยอด engagement ด้วยยิ่ง engagement ดีเท่าไหร่นะมันก็จะดีต่อโพสต์นั้นคือโพสต์นั้นมันก็จะเข้าถึงคนเยอะขึ้นแล้วมันก็จะไปดันให้โพสต์อื่นๆเนี่ยเข้าถึงคนที่มันมีปฏิสัมพันธ์กับโพสต์นั้นได้เยอะขึ้นมากเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนะอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะของคอร์สที่น่ากำลังทำอยู่ก็คือคอร์ส Online Marketing Mastery นะคะ Online Marketing Mastery คอร์สนี้เนี่ยติน่าจะมาสอนวิธีการทำการตลาดหมดเลยนะคะใน Facebook เน้นใน Facebook นะแต่ก็สามารถปรับไปกับแพลตฟอร์มอื่นได้นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเน้น Facebook ทำยังไงนะคะถึงจะสามารถสร้างเงินจากศูนย์ได้ถึงแบบเจ็ดหลักถึงแปดหลักนะคะภายในระยะเวลาไม่กี่ปีซึ่งติน่านะคะทำมาแล้วเนาะแล้วก็เตี้ยก็เริ่มมาจากศูนย์เหมือนกันถ้าใครสนใจอยากที่จะมีรายได้เสริมนะคะอยากที่จะเพิ่มรายได้อยากที่จะทำออนไลน์นะก็สามารถที่จะมาขอรายละเอียดหรือว่ามาสมัครคอร์สนี้ได้นะคะเพราะอาชีพนี้ติน่าบอกเลยมันเจ๋งมากอะเราอยู่บ้านเฉยๆเราสามารถสร้างรายได้ได้อะติน่ารู้สึกว่าโหตัวเองโคตรโชคดีเลยเว้ยเกิดมาอยู่ในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะติน่าเป็นคนชอบอยู่บ้านเนี่ยติน่าไม่ค่อยชอบไปไหนออกไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยหรือว่าไปทำงานแบบคนเยอะๆหรืออะไรเงี้ยติน่าชอบอยู่บ้านมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่บ้านเฉยๆอยู่บ้านไม่มีอะไรทำหรือว่าต้องการหารายได้เสริมอาจจะมีงานอะไรก็แล้วแต่แต่อยากที่จะหารายได้เสริมจากการทำออนไลน์นะคะคือแบบวันๆแล้วก็เล่น Facebook อยู่แล้วใช่ไหมไถไถไถไปวันๆวันๆเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไถไถแล้วได้เงินเพิ่มมาเอาปะล่ะเอาปะล่ะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสนใจคอร์สนี้นะคะตอนนี้ราคาเต็ม สามหมื่น บาทแต่ถ้าสมัครมาภายในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะเดี๋ยวนี้ลดราคาให้เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเหลือแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะคะแล้วก็คอร์สนี้นะคะจะมีหนังสือแถมมาด้วยนะคะเป็นหนังสือคัมภีร์การทำการตลาดออนไลน์นะคะมูลค่า สามพัน บาทเอาฟรีไปเลยหรือว่าถ้าใครจะซื้อแต่หนังสือก็ได้นะคะสามารถหนังสือไปศึกษาเองก็ได้หรือถ้าใครสนใจเป็นคอร์สเสียงกลัวว่าถ้ามีแต่หนังสืออ่ะเดี๋ยวจะเรียนไม่รู้เรื่องใช่ไหมก็สามารถซื้อเป็นคอร์สเสียงได้นะคะฟังเสียงแล้วก็มีหนังสือด้วยถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็จะราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะก็ลองเลือกดูเนาะแบบหนังสือเนี่ย สามพัน บาทแบบคอร์สเสียงบวกหนังสือเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย บาทหรือว่าแบบคอร์สเรียนออนไลน์เนี่ยจาก สามหมื่น นะเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถ้าสมัครภายในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะแล้วเราจะมาเริ่มเรียนกันวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเนาะถ้าใครสนใจนะคะสามารถพิมพ์ข้างใต้มาว่าสนใจได้เลยหรือว่าถ้าใครดูจากช่องทางอื่นที่ไม่ใช่ Facebook สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ @tinavocab โอเค @tinavocab อย่างที่บอกเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆถ่ายๆ Facebook เนี่ยไม่ไม่ได้ตังค์เข้าใจว่าถ้าเราถ่ายถ่ายแล้วตังค์เข้าด้วยอ่ะเอาเปล่าเอาเปล่า <laughs> สำหรับวันนี้นะคะตินาก็มีเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ